ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ Nam จะมารีวิวเป็นสลามนะคะสู่ร้านพีพีจุด สวีเดโคค่ะ ตอนนี้เป็นสีขุ่นสีส้มนะคะ น่าจะกินชาเย็นชาเย็นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย อันนี้เล่นแล้วนะก็พี่จะมารีวิวค่ะ แป๊บนึงนะ
แต่เพียงแต่อยากยืนยันได้ว่า
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะดูกันนะ
นะ
มันเริ่มเหลวแล้วอ่ะ
จากการสอบสวนและเรื่อง
ติดมือ
และเมื่อเราได้ จาก การถาม
โอเคค่ะ
ข้อมูลที่เราสืบสวนและสอบสวน
เดี๋ยวเราไปนวดก่อนนะคะ
สามารถ
นี่นะคะ สีในนี้มันเหมือนสีแบบ สีขาวแล้วมันออกแล้วมันเล่นจนดำอ่ะมัน แต่ว่าสีเข้มมากๆเลยนะ จริงนะคะเปิดมาก็ยืดมากค่ะ นี่นะคะซื้อมาราคา100 บาทนะคะ โอเคค่ะสวัสดีนะคะน้ำขอลาไปก่อนนะคะกับสลามของร้าน พีพีสวีเดโคสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ